สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยอีกแล้วนะคะ วันนี้ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะใบเตยก็จะมาทำคลิปนะคะ แบบแรนดอมเพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สามารถเข้ามาฟังได้เลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการทำนายขอประชาสัมพันธ์ในส่วนของน้องแหวนนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นน้องเขียวนะคะน้องเขียวไหมทองนะคะ น้องโชคดีของเรา น่ารักมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งฟุ้งฟิงมากเลยนะคะ ใครที่แบบว่าอยากจะ ดึงดูดเงินทองนะคะ ดึงดูดความฉลาดหลักแหลมการพลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็การค้าการขายการเจรจานะคะ แนะนำรุ่นนี้นะคะ แนะนำรุ่นนี้นะคะ ไหมทองน้องเขียว ส่วนรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นไหมทองโอมนะคะ ในส่วนของไหมทองโอมนั้นนะคะ ก็จะเสริมนะคะในเรื่องของความสำเร็จนะคะ ดึงดูดเงินทองนะคะ ดึงดูดโชค ดึงดูดลาภได้นะคะ ก็เป็นรุ่นนี้นะคะ ส่วนตะกรุดนะคะ รุ่นนี้เป็นปู่เวทนะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณสีชมพูอ่อนนะคะ สองเก้าเก้านะ สองเก้าเก้า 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 สนใจก็สั่งได้เลยค่ะ แล้วก็กำยานบูชาเทพนะคะ ก็สามารถกดสั่งได้เลยนะคะ ใครสนใจจะลงทะเบียนเรียนนะคะ เรียนอ่านไพ่หนึ่งเก้าเก้าเก้านะคะ ตลอดชีพ ก็สามารถทักสอบถามได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ในส่วนของ การดูคลิปแรนดอมในวันนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเทวดาประจำตัวของคุณ อยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เราไปดูกันเลย ว้าว ใบแรกนะคะ เป็นแปดเหรียญ ใบต่อมาสามดาบนะคะ ใบต่อมาเป็น The Lover ค่ะ ใครที่อกหักมาเจอคลิปนี้เนี่ยนะคะ เทวดาประจำตัวของคุณบอกว่า อย่าเสียใจไปเลย อย่าเสียใจ อย่าผิดหวัง อย่าเศร้าไปเลย คนดีๆ คนใหม่ๆเนี่ย กำลังจะเข้ามา เนี่ยนะ กำลังจะเข้ามา เสียใจไปทำไม อย่าเสียใจเลย ลุกขึ้นมาแต่งตัวให้ดูดีนะ ไปตัดผม ไปทำสีผม ไป ทำสครับผิวมาร์กหน้า เออ ทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองดูดีขึ้น คุณจะได้ดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อย่ามัวแต่เศร้าเสียใจและอย่าใจร้อน บางเรื่องต้องใช้เวลารอคอย ต้องมีระยะเวลารอคอย ต้องอดทน แล้วสิ่งต่างๆที่เข้ามาจะดึงดูดโชคดีๆ ดึงดูดความสุข ดึงดูดความสมหวังเข้ามาในชีวิตคุณเอง นะ ดึงดูดสิ่งดีๆ ดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิตเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ช้าอยู่ใยนะคะ ช้าอยู่ใย เรารีบลุกขึ้นมาดูดูแลตัวเองให้ดีขึ้น นะคะ มาออกกำลังกาย อ่า ออกไปช้อปปิ้ง ออกไปใช้ชีวิต ออกไปทำอะไรที่ใจอยากจะทำนะคะ โอเคไหม ออกไปทำอะไรที่ใจอยากจะทำ ไปวิ่ง ไปทำอะไรก็ได้อะ ให้ร่างกายมันสดใส มันกระปรี้กระเป๋า แล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้น มีใครอยู่ในธาตุน้ำธาตุดินไหมคะ หรือราศีเมถุน ธาตุลมก็มาเนอะ โอเค คุณอย่าไปสนใจเขามาก ถ้าเขาทำให้คุณเสียใจ หรือเหตุการณ์ไหนที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี อย่าไปนึกถึงบ่อยๆเลยค่ะ มันไม่ได้ทำให้เรามีความสุขมากขึ้น จะไปนึกถึงบ่อยๆทำไม ให้นึกถึงเรื่องที่ทำให้เรายิ้มได้ เรื่องที่เราหัวเราะได้นะคะ เรื่องที่ทำให้เราสดใสกระปี้กระเป๋าเนาะ แล้วให้มองมุมมองใหม่ๆนะคะ เยียวยาฮีลลิ่งตัวเองนะ แล้วคุณจะดีขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะได้ไปปฏิบัติ ปฏิบัติธรรม ไปสวดมนต์ นั่งสมาธินะคะ ไม่ได้เห็นราศีกุมราศีพฤษภด้วยนะ บางคนเนี่ยได้ไปปฏิบัติธรรม ได้ไปนั่งสมาธินะคะ ได้ไปในสถานที่ที่วิจิตรงดงาม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณมีโอกาสได้ไปเนี่ยให้คุณไปทำเลยนะคะ บุญบารมีที่คุณสร้างนะคะ สิ่งดีๆที่คุณสร้างนะคะ บอกเลยว่าให้ผลทันตา เห็นผลทันใจ ชีวิตมีแต่รุ่งกับรุ่งนะคะ ชีวิตมีแต่รุ่งกับรุ่ง อะไรที่มันเป็นเรื่องดีๆนะคะ ทำเลยค่ะ ช่วงนี้ถ้าคุณพอมีเวลานะคะ ก็ไปจัดลำดับหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชาของคุณนะคะ จัดวางเริ่มจากผู้ที่มีภูมิธรรมสูงสุดนะคะ ไล่เรียงกันลงมานะคะ ชั้นที่หนึ่งก็คือพระพุทธรูปใช่ไหมคะ ก็คือวางเรียงมานะคะ ตามหลักนะคะ ตามหลักภูมิธรรมที่สูงสุดไล่เรียงลงมานะคะ เอ่อ พระอรหันต์ พระโพธิสัตว์ พระอริยสงฆ์ พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ หรือเป็นอดีตพระมหากษัตริย์หรือองค์เทพต่างๆนะคะ ก็แยกกันไว้นะคะ คนละหิ้งก็จะดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพอมีเวลาก็นี่แหละ เอาเวลามาลองตั้งจิตตั้งใจทำอะไรให้ตัวเองมีพลังมากขึ้นจะดีกว่านะคะ ท่านบอกว่าถ้าเราได้ทำอะไรที่ตัวเรามีพลังอ่ะ เราจะมีเขาเรียกว่าอะไรมีความคือจิตใต้สำนึกของเราอ่ะมันจะได้ไปดึงดูดสิ่งใหม่ๆเข้ามาเนาะ แล้วก็การอธิษฐานหรือการขอขมาหรือขออภัยในสิ่งที่เราได้ล่วงเกินไป อันนี้ก็แนะนำให้เราทำเหมือนกันนะคะ ก็ บางท่านนะคะ ในเรื่องของการอธิษฐานหรือการอโหสิกรรม ขออโหสิกรรมเนี่ยนะ ต่อบุคคลกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราล่วงเกินเขาไป หรือคือเราต้องให้อภัยเขาเนาะ เจ้ากรรมนายเวร ใครก็ตามที่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้อยากผูกใจเจ็บ เราไม่ได้อยากมีเวรมีกรรมต่อกันอีกอโหสิกรรมนะคะ เนาะ แล้วก็ เหตุต่างๆนะคะ มันจะได้ไม่ไม่เข้ามากล้ำกลายในตัวเรา การอธิษฐานนะคะ การ ที่ เราได้ ทำสิ่งเหล่านี้นะคะ บางคนอาจจะไปปล่อยสัตว์น้ำ ปล่อยปลา ปล่อยเต่า ปล่อยกบ หอยขม การทำสังฆทาน หรือไปถวายไทยธรรมแก่พระภิกษุนะคะ หรือการอธิษฐานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ก็ตั้งนะโมสามจบเลยนะคะ ตั้งนะโมสามจบแล้วอธิษฐานขอขมาเลยนะคะ ก็ข้าพเจ้าขอพรท่านท้าวพญายมราช จงเป็นสักขีพยาน อิทังนะคะ บุญญาพลังผลผลบุญใดที่ได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ ผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้เจ้ากรรมนายเวร เจ้าชะตาที่มาตัดรอนชีวิต อายุการเงินการงานความสุขในครอบครัว จงโมทนาและอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด หรือเราอาจจะกล่าวอุทิศกุศลเพิ่มเติมให้แก่เจ้ากรรมนายเวรที่จะมาตัดรอนเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เจ้ากรรมนายเวรเป็นชื่อเขาเออในสมัยไหนก็ว่ากันไปจงโมทนาและอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ประมาณนี้นะคะ ให้เราอะไรก็ตามที่เราเคยพลั้งเผลอ พูดอะไรที่มันเป็นการที่ทำให้เขามาเบียดเบียนเราก็ขออโหสิกรรมเข้าไปแล้วมันจะดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆที่หลายๆคนน่าจะทำได้น่าจะแบบ คือเป็นคำง่ายๆที่เราสามารถพูดได้โดยที่เรา ไม่ต้องรอจังหวะเวลาอะไรอะเอออยากทำคือทำไปเลยเนี่ยไพ่ขึ้นมาแบบเนี้ยคุณอาจจะไปปล่อยปลาไหลปลาหมอไปปล่อยหอยขมไปปล่อยเต่าได้หมด ปล่อยแล้วขออโหสิกรรมแล้วกรวดน้ำอุทิศบุญบางคนอาจจะไปถวายสังฆทานไปทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ก็ได้ตักบาตรใส่บาตรนะข้าวสารอาหารแห้งได้หมด หรือข้าวสาร บริจาคได้นะคะมันจะช่วยหนุนกำลังบุญของคุณให้ดียิ่งขึ้นใครที่ติดในเรื่องของการให้สัจจวาจาบนบานศาลกล่าวแล้วยังไม่ได้แก้บนก็ให้ไปดำเนินการให้เรียบร้อยแล้วชีวิตของเราจะโฟล์จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะเพราะว่าไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาค่อนข้างดีคุณมีครูบาอาจารย์หนุนนำนำทางอยู่บางเรื่องเราต้องอดทนบางเรื่องเราต้องรอคอยอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใดแต่เราเองต้องมีสติในการใช้ชีวิตเราเองจะต้องมีสติในการดำเนินชีวิตของเรานะคะให้มันปกติสุขที่สุดเนาะเดี๋ยวเราไปดูไพ่แนะนำเพิ่มเติมนะคะ แต่ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาชัดมากเลยนะ เราก็จะเปิดหลายๆสำรับนะคะ เราไปดูกันนะคะว่า สิ่งที่ไพ่อยากจะไกด์เราเพิ่มเติมคือเรื่องอะไรนะคะ โอเคนะคะ สามใบนี้นะคะ มินทการนะคะ Play Inner Temple นะคะ คุณเองนะคะ บางคนเนี่ยเหมือนเราเองมีความรู้สึกว่าเราตามหาอะไรสักอย่าง อาจจะเป็นบ้านที่ปลอดภัย หรืออะไรสักอย่างที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องการความปลอดภัย หรือต้องการความอบอุ่นจากที่ไหนสักที่นะคะ เรามีความรู้สึกว่าเราโหยหา เราเรียกร้อง เราร่ำร้องนะคะ เราปรารถนาที่จะอยู่ในสถานที่ที่เราเป็นตัวของตัวเองนะคะ บางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันหรอกว่าที่ไหนอย่างไรตอนไหนเมื่อไหร่ แต่มันเป็นความรู้สึกแปลกๆหน่วงๆที่เออบางคนอาจจะรู้สึกว่า เราต้องการสักที่ที่มันเป็นที่ของเราที่เรารู้สึกว่าเราปลอดภัย เราอบอุ่นหัวใจจริงๆที่จะอยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณพูดกับตัวเองนะคะว่าที่นี่ ตอนนี้ เวลานี้ ปัจจุบันนี้ ฉันอยู่บ้าน หรืออาจจะพูดถึงจิตใจของเราเนาะ หรือโลกใบนี้อย่างแท้จริง ฉันปลดปล่อยความเศร้า ความเศร้าโศกรอบๆตัว ฉัน ได้ปลดปล่อยตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ถูกกักขัง ไม่ถูกทำให้เสียใจ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี และทุกที่ที่ฉันอยู่อบอุ่นหัวใจปลอดภัยเสมอ ให้พูดกับตัวเองเนาะ แล้วคุณจะรู้สึกสบายใจขึ้น คุณจะรู้สึกอบอุ่นหัวใจมากขึ้น คุณจะรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ช่วงนี้นะคะ อย่าไปซีเรียสมากกับชีวิตนะคะ ไพ่ไพ่ใบนี้บอกเหมือนกับออกมาสื่อสารบอกเรานะว่าใช้ชีวิตให้มีความสนุกสนานนะ จิตวิญญาณของคุณต้องการความสนุกสนาน ยิ่งคุณเล่น ยิ่งคุณมีเสียงหัวเราะ ยิ่งคุณมีความสนุก คุณก็จะยิ่งมีแรงบันดาลใจมากขึ้น ใช้เวลาว่างของคุณทำบางสิ่งบางอย่าง โดยที่เราไม่ไปยึดกับผลลัพธ์มาก เออ ไม่ไปยึดกับผลลัพธ์มาก อย่าไปจริงจังมาก รู้จักที่จะผ่อนคลาย รู้จักที่จะเรียนรู้ที่จะสนุกสนานมากขึ้นกว่าเดิม ทำให้ตัวเองหัวเราะบ้าง ยาที่ดีที่สุดก็คืออาจจะเป็นการที่โอเคเราไปเล่นกับเด็กๆ อยู่กับน้องหมาน้องแมว อยู่กับต้นไม้ใบหญ้า อยู่กับน้ำ อยู่กับเพื่อนนะคะ แล้วจิตวิญญาณของคุณกำลังกระซิบนำทางให้คุณไปเจอสิ่งดีๆ เมื่อเราทำสิ่งต่างๆ โดยที่เราไม่ไปยึดติดกับผลลัพธ์มาก หรือความคิด หรือความชัดเจน หรือคำแนะนำต่างๆมาก วิธีแก้ปัญหาก็จะมีที่ว่างเข้าไปข้างในแทนที่สิ่งที่เป็นปัญหา สมองทางซีกซ้ายและซีกขวาของเรานะคะ มันจะเริ่มเหมือนกับจับมือกันอะเออ จับมือกันอะแล้วทำให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายต่างๆได้เร็วยิ่งขึ้น ใช้เวลาทำสิ่งต่างๆมากขึ้นในสิ่งที่คุณชอบในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นอยากจะมีอยากจะทำนะคะเพิ่มแสงสว่างให้ตัวเองนะคะเป็นแสงสว่างให้ตัวเองแล้วก็หากคุณทำตามสิ่งที่ทำให้สว่างขึ้นนะคะโลกภายในของคุณก็จะสว่างขึ้นโดยที่คุณไม่ต้องไปพยายามอะไรมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำอะไรก็ตามที่มันสนุกสดใสนะคะหากคุณทำงานหนักในช่วงที่ผ่านมาถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะต้องไปเฉลิมฉลองเออทำอะไรก็ตามที่มันมีความสนุกอย่าไปเร่งรีบตลอดเวลาจัดปาร์ตี้เที่ยวบ้างสนุกสนานกับมันบ้างนะคะเล่นบ้างฉลองกับความสำเร็จของตัวเองบ้างแล้วคุณจะมีความสุขแล้วคุณจะพบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วชีวิตมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นน่ะมันมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเรามากมายอีกใบนะคะพูดถึงเรื่องของอะไรคะ พูดถึงเรื่องของการที่เราจะต้องจงรักภักดี นะคะจงรักภักดีต่อหัวใจของเรา เออนะคะหัวใจของเราเนี่ยมันทุ่มเทเพื่อบางสิ่งบางอย่าง จริงจังเพื่อบางสิ่งบางอย่าง ตอนนี้หัวใจของคุณเนี่ยถูกเรียกร้องให้ทำสมาธิจดบันทึกฝึกสวดมนต์แสดงจิตวิญญาณของคุณด้วยจังหวะพัฒนาการปฏิบัติประจำวันที่คุณเติมบ่อน้ำใช้เวลากับจิตวิญญาณของคุณซะ ทุกทุกคำตอบของคำถามทั้งหมดที่คุณต้องการกำลังรอคุณอยู่ที่ประตูมิติของหัวใจคุณเออนะคะคุณอาจจะไม่ได้ยินจากเสียงภายนอก นะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีการแบ่งเวลาในแต่ละวันเพื่อตัวเองฟังจิตวิญญาณของคุณมันโหยหาอะไร โหยหาความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งหรือเปล่าโหยหาความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์หรือเปล่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแบ่งเวลาเพื่อพัฒนาจิตวิญญาณของคุณนะคะคำตอบทั้งหมดมันจะเกิดขึ้น แบบที่คุณไม่ต้องไปถามใคร แบบที่คุณอาจจะไม่ต้องไปดูหมอดูด้วยซ้ำเออนะคะมันจะชี้ทางคุณให้คุณเจอหนทางที่สว่าง คุณอยู่ที่นี่เพื่อเติบโต โลกก็เหมือนสนามเด็กเล่นขนาดใหญ่แห่งหนึ่งสำหรับจิตวิญญาณของคุณที่คุณจะได้เรียนรู้คุณกำลัง ถูกเรียกให้เจาะลึกในการเติบโตในเรื่องของจิตวิญญาณของคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย หากคุณเป็นนักเรียนคุณก็กำลังได้รับคำชมเชยเราเองเต็มที่กับมันแล้วนะคะอย่าไปสงสัยในเส้นทางชีวิตของตัวเอง คุณมีมังคุเทศคุณมีไกด์นำทางชีวิตคุณอยู่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายและจิตวิญญาณของคุณเนี่ยเติมมันให้เบิกบานเนาะ คุณมีคำอธิษฐานที่ยิ่งใหญ่อย่างหนึ่งที่คุณสามารถที่จะสร้างมันให้มันเกิดขึ้นได้ ไพ่ใบนี้แนะนำให้คุณปฏิบัติธรรมทุกวันมันปฏิบัติ มันปฏิบัติธรรมทุกวันแล้วคุณจะพบทางออกแบบที่คุณไม่ต้องไปถามใครแบบที่คุณโอ้โหคุณรู้ได้ด้วยตัวของคุณเองเพราะฉะนั้นวันนี้เทวดาประจำตัวของคุณมาไกด์แล้วนะคะ ไกด์แล้วนะคะไกด์ในที่นี้ก็คือทุกที่ที่คุณอยู่นั้นปลอดภัย ทุกที่ที่คุณอยู่นั้นปลอดภัยนะคะจงวางใจ และใช้ชีวิตให้สนุก ต่อมานะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือรักษาหัวใจของคุณซะ แล้วคุณจะได้คำตอบทุกสิ่งทุกอย่างเองนะคะ วันนี้นะคะ เราพิมพ์ แปดเก้าแปดเก้า รับพลังงานดีๆ เจอกับใบเตยในคลิปหน้านะคะ ขอให้คุณมีความสุข มีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายนะคะ โชคดีทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ